สวัสดีครับผมโชคหมานกันมาเนาะพี่น้องเฮา ลาวพัฒนาออกแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ออกเสร็จสับเรียบร้อยแล้ววันพุธที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด ส่วนเลขหกตัวออกหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งหนึ่งแปด ส่วนสามตัวบนก็คือหนึ่งหนึ่งแปด สองตัวล่างก็คือหกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเป็นไงพี่น้องโชคหมานกันบ่ เลขเข่าก็มาเบิ่งไปน้ำกันว่าอาจารย์ใดเข่าแน่สำนักใดเข่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาอันนี้ก็คือผล ลาวพัฒนาออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องท่านใดโชคหมานบ่เนาะดีใจนำเด้อโชคหมาน ขั้นบ่หมานกะวันศุกร์แก้เมื่อไหม เอาไหม หนึ่งหนึ่งแปดส่วนบนออกหนึ่งหนึ่งแปดล่างหกหนึ่ง ทีนี้ก็มาเบิง ของเซียนกรุงเทพเข่าตกกลับเด้อพี่น้องเซียนกรุงเทพเข่าตกกลับ เลขออกหนึ่งแปดของเซียนกรุงเทพคือแปดหนึ่ง ของเซียนกรุงเทพเข่าตกกลับ เข้าตัวกลับเลขวิ่งเข้าที่แปด ของเซียนกรุงเทพ จับคู่เข้าตัวกลับเพื่อนให้เป็นบนล่างก็ถือว่าเขาได้พี่น้องแปดหนึ่ง ผู้หาเจ็ดแปดเข้าตรงๆพี่น้อง ผู้หาเจ็ดแปดเข้าตรงๆ ผู้ห้าเจ็ดแปดเข้าหนึ่งแปดตรงๆได้พี่น้องเพราะว่าเลขมันออกเนี่ย หนึ่งหนึ่งแปด เลขล่างหกหนึ่งเนี่ย ปู่ห้าเจ็ดแปดเข้าหนึ่งแปดตรงๆ อันนี้ของพ่อเพชรคือของแอดเนี่ยพี่น้อง เลขวิ่ง เออปู่ห้าเจ็ดแปดนี่เลขวิ่งเข้าที่หนึ่ง ของแอดนี่เข้าที่แปด ส่วนจับคู่เข้าตัวกลับพี่น้องเข้าตัวกลับสองงวดละ เข้าสามงวดติดแล้วได้พี่น้องเนี่ยเข้าสามงวดติดแล้ว แต่สองงวดนี่เป็นตัวกลับ มาเน้นแปดสามเนี่ยออกแปดออกหนึ่งแปดเข้าตัวกลับพี่น้อง เข้าตัวกลับ ปู่ศูนย์เจ็ด เข้าหนึ่งแปดตรงๆเข้าหนึ่งแปดตรงๆเลขวิ่งบ่เข้าพี่น้องเลขวิ่งบ่เข้าแต่จับคู่เข้าหนึ่งแปดตรงๆได้พี่น้องได้ ปู่ศูนย์เจ็ด เซียนป่าตาลไม่เข้า เช่นปลาตานก็มีแต่หนึ่งสี่ บ่เข่า พ่อแต้ม ไม่เข้าพ่อแต้มหลุดพี่น้องเป็นหลุดผมดู เลขออกหนึ่งแปดอันนี้เป็น สองแปด สองหก โอ้ยคันเป็นหนึ่งหกหนึ่งแปดนี่เขาทั้งหมดทั้งรางของพ่อแต้ม ของปูขุน ปูขุนนี่ เลขวิ่งเข่าแปดพี่น้อง เลขวิ่งเข่าแปด ส่วนจับคู่บ่เข่า ส่วนจับคู่ก็มีแต่หนึ่งเก้า หนึ่งแปดปูบ่จับ หนึ่งกับหนึ่งก็มีแปดก็มีแต่ปูบ่จับ บ่เข่าเด้อพี่น้องเด้อปูขุนงวดนี้ลด ปูโคราช ปูโคราชหลุดหมดพี่น้องเลขวิ่งหลุด จับคู่บ่มีพี่น้องจับคู่บ่มี ปูขุนหลุดบ่เข่าโอ้ยปูโคราชบ่เข่าเด้อพี่น้องเด้อปูโคราชหลุด เลขมีที่มาหลุดพี่น้องหลุดหมดเลย หลุดทั้งเลขวิ่งทั้งจับคู่ เลขมีที่มาไม่เข้า เก่าสำนัก เข่าจักสำนัก หลุดจักสำนัก เลขมีที่มาหลุด ปูโคราชหลุดไม่เข้า ปูขุนก็บ่เข้า พ่อแต้มกับบ่เข้าหลุด เช่นปลาตานบ่เข้าหลุดพี่น้อง ปู่ศูนย์เจ็ดเข้าหนึ่งแปดตรงๆ ของแอดนี่ก็เข้าตัวกลับพี่น้อง ปู่ศูนย์เจ็ดเข้าตรงๆ แอดเข้าตัวกลับ เอาเข้าเป็นงวดที่สามมาได้พี่น้องเด้อ ฟังในคลิปก็ได้ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้ว่าแอดให้ไปกลับด้วยหกหก หกคู่นี่บนล่างไปกลับนี่ เขาขั้นเข้าไปกลับบ่ขาดทุนนะพี่น้อง
หมอแต่ว่าว่าไปสกล พาเสียติ้งนะ
เข้างวดที่สามแล้ว
สกลแบบมาคุยกับแต่ว่าเป็นผู้ก่อน ไปอยู่สองอาทิตย์ ผมต้องมาบอกว่านี่
ปู่ห้าเจ็ดแปด
นอนโรงพยาบาล
เข้าตรงตรง
หมอทั้งคุณส่งมาหนีเรา
เลขวิ่งเข้าที่หนึ่ง
โรงพยาบาลเนี่ยรับ รับมา
จับคู่เข้าที่หนึ่งแปด เซียนกรุงเทพเลขวิ่งเข้าที่แปด จับคู่เข้า หนึ่งแปดเพราะว่าเพิ่นให้ไปกลับเนาะวิ่งรูดแปดกับเก้าเข้าที่แปด แปดหนึ่งหนึ่งแปดเข้าพี่น้อง ของเซียนกรุงเทพเข้าพี่น้อง เข้ามาสามงวดหลุดงวดหนึ่ง มาเข้าอีกพี่น้อง เอาเมื่อวันศุกร์เข้าตามกันต่อพี่น้องสำนักได้หลุดกะขีดลงให้ เอฟ ซี ให้เก่า เพราะว่าเลขมันมีเขาไม่หลุด สำนักได้เขาเขาก็ขีดลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้พิจารณาได้พี่น้องเด้อ มักสำนักใดอาจารย์ใด
ไปอยู่มัน
แต่ว่าของแอดนี่ ขอบอกไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เข่าสามงวดติดแล้ว
โอ้ยไปอยู่อุดร
เข่าสามงวดติดแล้ว
สิบ่ได้ ในในโรงพยาบาลอยู่สิบ่ได้เพราะว่า
เลขวิ่งก็ให้เน้นที่แปดพร้อม
หลายนะ
เข้าไปเบิ่งไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะพี่น้องได้อ
คนไข้มานั่งท่ารอยา
ว่ามันเลขออกเรามาเขียนเรา
หนึ่งไฟแจ้ง
เข้าไปดูได้
จุดศัลยกรรมหญิงนะ เออเข้าไปข้างในไป เดี๋ยวไปเช่าบ้าน เช่าบ้านอะไรบ้าน ยังยังไม่นอน
เอา งวดวันที่
สองพันสิบว่า ถ้าอยากให้กินดี
มื้อนี้วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบเอ้า โมแมนได้พี่น้องเอ้ย ยี่สิบเก้า
ติดติดหัวใจ
กับวันที่หนึ่งตัวพี่น้องบัดนี้ เป็นงวด งวดแรกของเดือนมีนาคือวันที่หนึ่งได้พี่น้องบัดนี้ เฮาก็รับสองต่อสองเพิ่น รับจากรัฐบาลไทยแล้วเฮาก็สองทุ่มครึ่งเฮาก็รับเล่าต่อได้พี่น้องเด้อ เอา สุดท้ายนี่ สำหรับมื้อนี้ ขอให้นอนหลับฝันดี คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิป
พยายามตั้งใจให้เรายาก
นี่สวัสดีครับผม